สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนยจะมาแนะนำประโยคการส่งข้อความ เราจะบอกลูกค้าบอกใครบางคนจะบอกเขาว่า คุณได้รับข้อความฉันหรือเปล่า คุณอ่านไลน์แล้วทำไมไม่ตอบ มีไลน์ไหมคำต่างๆนะคะ ที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับการส่งข้อความค่ะ เราไม่สามารถพูดว่า I send line หรือฉันส่งไลน์แบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำประโยคสำหรับการส่งข้อความต่างๆ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะถามใครบางคนว่า คุณใช้ไลน์หรือเปล่า คุณมีไลน์หรือเปล่าเนี่ย เราสามารถพูดได้เลยนะคะว่า do you use Line Do you use Line หรือจะตามด้วยแอปอื่นๆ ก็ได้นะคะ เช่น do you use Facebook Do you use I G หรือ Instagram อีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือ การถามว่าคุณมีบัญชีไลน์ไหม คุณมีบัญชี Facebook ไหมต่างๆนะคะ พูดได้เลยนะคะว่า Do you have a Line account? Do you have a Facebook account? Do you have a TikTok account? แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราทราบว่าเขามีเราต้องการที่จะขอไลน์หน่อย ขอ Facebook หน่อย ขอ ไอ จี หน่อย เราสามารถพูดได้เลยนะคะว่า Can I have your Line I D? Can I have your Line I D? อะไรที่มันต้องใช้ ไอ ดี อะค่ะ เราต้องพูดเป็นแอปนั้นแล้วตามคำว่า ไอ ดี นะคะ ส่วนถ้าเราต้องการจะบอกว่าฉันขอ Facebook คุณหน่อยได้ไหม เราก็พูดได้เลยนะคะว่า
Can I add you Facebook? Can I add you Facebook?
แบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะทุกคนคือกิริยาการใช้คำว่าส่งข้อความหลักๆนะคะ เราใช้ด้วยกัน สามคำค่ะ คำแรกนะคะก็คือ message คำที่สองนะคะก็คือ send a message คำที่สามนะคะก็คือ text ค่ะ เราลองมาใช้คำเหล่านี้ในประโยคดู เช่นเราต้องการที่จะบอกว่า ใครบางคนทักมานะ ทักไลน์มานะ เราก็พูดได้เลยนะคะว่า
Text me. Text me.
หรือจะเป็น
Text me online.
นอกจากคำว่า text ก็ใช้เป็น message message me ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้จะแปลว่า ทักมานะ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะคือการบอกว่าเราส่งข้อความหาคุณผ่านไลน์แล้วนะ ฉันส่งข้อความหาคุณทาง Facebook แล้วนะ Messenger แล้วนะ เราก็พูดได้เลยนะคะว่า I message you online. I send you a message online หรือจะเป็น I text you online เพราะฉะนั้นนี่คือประโยคต่างๆ ค่ะทุกคนที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เกี่ยวกับเรื่องของการส่งข้อความนะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ